สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้มบุ๋มจอมป่วนนะคะ วันนี้แก้มก็มาฉายเดียวนะบุ๋มเรียนออนไลน์อยู่นะคะ วันนี้แก้มก็จะมาอัปเดตนะคะ ก็คือแบบวันๆเนี่ยแก้มทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี เรียนออนไลน์ก็คือเรียนออนไลน์ครูจะสั่งใบงานในกลุ่มแชทกลุ่มนะคะ แก้มก็ทำนะคะ อันนี้คือมันมีใบงานโรงเรียนด้วยนะทุกคนใบงานโรงเรียนอะ่ะเออ ก็เยอะอะ่ะ เยอะมากอยู่ด้วยนะ คือทำอ่ะ คือเข้าใจไหมทุกคนมันก็มีอังกฤษเราก็ต้องนั่งทำนะคะทำให้เสร็จนะคะ เพราะว่าวันที่ห้านี้ก็จะต้องไปรับใบงานนะคะ วันที่ห้าคือวันศุกร์นะทุกคน ก็เดี๋ยวเพื่อนเราอาจจะได้ทำคลิปหนึ่งวันนะทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ แต่แก้มทำใบงานเสร็จหมดแล้วนะคะ แก้มก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ก่อนนะคะ ว่าทำไมช่วงนี้แก้มไม่ลงคลิปเลย ก็ประมาณเกือบจะสองเดือนแล้วมั้งถ้าไม่รู้จริงๆนะคะ เพราะว่าอันนี้คือหนึ่งนะใช่ไหม ก็คือต้องทำใบงานสองคือมันมีสองวิชาทุกคนคือแบบมีของโรงเรียนแล้วก็ของครู ไม่ใช่ของครูประจำชั้นสิมันเป็นครูรายวิชานะคะ ก็ เป็นพวกสังคมหรือประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์นะคะ ก็ ส่วนสังคมอะค่ะก็มีหนึ่งถึง แปดแล้วนะคะ ก็ทำไปแปดใบแล้วเนาะ ถามว่า ทำเขาก็ต้องตกแต่งด้วยนะคะ ตกแต่งให้สวยนะคะ แล้วก็รวมไปในวันที่ห้าคือวันศุกร์นะคะ ก็จะต้องไปรับใบงานที่ชิ้นที่สองแล้วนะคะ ก็ คือช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่วันที่ไปรับใบงาน แก้มจะอัดเป็นหนึ่งวันทำอะไรบ้างละกัน เดี๋ยวอาจจะอัดนะคะ ต้องเดี๋ยวนะมะเพราะว่าบางทีโรงเรียนเขาเข้าไปต้องรีบหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอะทุกคนเขาอาจจะไม่ค่อยให้ถ่ายถ่ายมากนะคะ และอย่างแก้มไม่รู้นะคะว่าโรงเรียนให้ถ่ายหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก้มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปแก้มใหม่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้บุ๋มมาอัดอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้บุ๋มใกล้เรียนอะไรจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเจอกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เผื่อวันที่ห้าแก้มอาจจะได้ลงคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะว่าไปงานเสร็จหมดทุกชิ้นแล้วเหลือแค่ชิ้นที่หก คือตอนนี้ถึงข้อสี่และมีสิบข้อ ก็เพิ่งทำเมื่อเช้านี้เองนะคะ ครูสั่งเมื่อวานนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก้มด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย